ครับมา มาดูกันว่าวันๆเราทำงานกันยังไงแบบไหนนะครับ นี่ เราก็จะไปรับซื้อพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียแล้วนะ พวกทีวี คอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ วงแผงอุปกรณ์ทุกอย่างที่มีแผงวงจรนะครับ แล้วพอเราได้ที่นี่พวกโทรศัพท์แท็บเล็ตอะไรมานี้พอเราได้มาเราก็นี่ฮะ มาทำการ แกะเพื่อจะเอาแผง วงจรไปขาย นะครับผม อ่ะแว่นไปไหนเนี่ยมองไม่เห็น <laughs> นี่ฮะเราก็จะแกะแบบนี้ชุบขออนุญาตใส่แว่นครับ สายตาไม่ค่อยมี สายตายาวครับมองไม่เห็น นี่นะฮะ ชึบนะครับผม แกะมาชึบ แล้วเราก็ดูว่าน็อตมันยังไง อยู่ตรงไหนบ้าง นี่ตัวนี้น็อตอยู่ไหนเอ่ย นี่ ครับเอาละเริ่ม เข้าเขาเลยครับ โอ้โห อันนี้ผุมากจนน็อตพังไปแล้วไม่รู้จะไขได้หรือเปล่านะหา หาหัวน็อตไม่เจอเลย โอ้ฟลุก เจ๋งเล็ก ไขได้ นี่ครับ แล้วก็ เอาพวกนี่ออก ครับ นี่กระจกออกให้เรียบร้อย ชึบอันนี้คือที่ไม่ใช้แล้วนะฮะ อันนี้ทิ้ง นี่ครับผม คือเราซื้อโทรศัพท์มาหนึ่งเครื่องแล้วต้องการแค่ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คืองานของเราครับผม ใครมีเอามาขายได้นะครับ คอมพิวเตอร์เสีย วงจรอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่เสียแล้ว ที่มีแผงวงจรของเราเรารับซื้อหมดนะครับ ครับผม โทรศัพท์คอมพิวเตอร์ ทีวี เครื่องเสียงทุกอย่างครับที่มีแผงวงจร เอามาขายเราได้ครับ